นั่นคือแปลงสาธิตนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่ นั่นก็คือเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิตโต้ครับผมเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วก็มาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ และก็ประการสำคัญที่สุดนะครับ หลังจากที่เราทำการเกี่ยวแล้ว ตากแล้วเอามาสีแล้วพอตะมื้อหนึ่งกินเนี่ย มันสิเหนียวมันสินุ่ม มันสิหอมมันสิแซ่บขนาดไหนนะครับ ดังนั้นเริ่มจากมื้อนี้เป็นต้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับสิได้เห็นขั้นตอนวิธีการนะครับ ของการเพาะปลูกนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ผมนี่ รอบแรกไถฮุดหรือว่าไถดะครับพี่น้องครับนี่เนาะตั้งแต่ฝนแรกตั้งแต่เดือนก่อนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่านี่ครับผมสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาครับ เราทำการไถอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อเสียดินมันนวลครับพี่น้องครับนี่เนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับยังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ แล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาครับผมต้องแฮปปี้การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ฤกษ์งามยามดีครับผมวันพืชมงคลครับผมวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 นะครับผม สำหรับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะครับของพ่อแม่พี่น้องป้องปายเกษตรกรไทยนะครับและก็โอกาสเดียวกันนะครับที่มื้อนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับสิได้มาเว้าจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแปลงสาธิตของเราครับผมนั่นคือแปลงสาธิตนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่ นั่นก็คือเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิตโต้ครับผม เป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วก็มาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ น่าน 59 เบอร์ 18 ครับสำหรับนี่ครับพี่น้องครับนี่คือลักษณะ ของข้าวสายพันธุ์นี้ของเราครับผมเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิตโต้นะครับ จากบริษัทซิตโต้เมล็ดพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาบาทที่นี่นะครับเฮามาเบิ่งแปลงสาธิตของเฮาครับพี่น้องครับนี่ ในพื้นที่ตอนนี้พ่อพี่น้องนะครับ อาจเห็นว่านี่ ทางวุ่นวันวุ่นวันอยู่นี่ครับ ผมนี่ทางไปบ้านมะค่าครับ ผมนี่ ประมาณ500 เมตรก็ฮอดแล้วนะครับ ส่วนทางโน้นครับ ผมพี่น้อง ไปทางบ้านโนนตาลนะครับ แล้วก็มุ่งเข้าสู่จังหวัดมหาสารคามนะครับนี่เนาะสำหรับปีนี้นะครับหนุ่มขวัญชัยเลศแปลงสาธิตนะครับ อยู่หมองนี้ครับนี่ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ เพื่อให้พ่อพี่น้อง ป้องปายนะครับได้เห็นนะครับว่าแปลงสาธิตของเฮานะครับสำหรับสายพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มาแรงที่สุดนะครับ ดังนั้นก็เลยอยาก ให้พ่อพี่น้องป้องปายผู้ที่เที่ยวไปเที่ยวมานี่นะครับได้เห็นนะครับสำหรับการเจริญเติบโตของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับบ่ว่าสิเป็นลักษณะของต้น ลักษณะของการแตกกอนะครับ รวมไปจนถึงเรื่องของการออกรวงนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เรื่องของผลผลิตต่อไร่นะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ และก็ประการสำคัญที่สุดนะครับ หลังจากที่เราทำการเกี่ยวแล้ว ตากแล้วเอามาสีแล้วพอตะมื้อหนึ่งกินเนี่ย มันสิเหนียวมันสินุ่ม มันสิหอมมันสิแซ่บขนาดไหนนะครับ ดังนั้นเริ่มจากมื้อนี้เป็นต้นไปนะครับพ่อให้พี่น้องป้องไปนะครับสิได้เห็นขั้นตอนวิธีการนะครับ ของการเพาะปลูกนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ผมนี่เอาซึ่งก่อนเฮาสิได้มาเบิ่งแปลงของเฮาครับ พี่น้องครับในพื้นที่2ไร่เนาะ อยากให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับ ได้เห็นป้าย คือว่าเป็นป้ายบิลบอร์ดนะครับ ของแฮปปี้การเกษตรชาแนลของเรานะครับ ซึ่งเป็นช่องที่พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับกำลังเบิงอยู่นี่เนาะ นี่ครับก็เลยเฮ็ดป้ายขึ้นมานะครับฉลองนะครับมีผู้ติดตามทั้งหมดณปัจจุบันตอนนี้นะครับ 70,000 คนนะครับ พี่น้องครับก็เลยมาติดป้ายบิลบอร์ดนะครับ ขนาด3คูณ5เมตรนะครับ อยู่บริเวณแปลงของเรานะครับ เอาซึ่งตอนนี้นะครับกับเวลาประมาณ6โมงแลงแล้วนะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับมันสิค่ำก่อนครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งแปลงนำกันเลยครับ ผมไปครับพี่น้องครับ เอานี่ครับพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งกันชัดๆนะครับสำหรับการเตรียมแปลงสาธิตนะครับ ในการปลูกเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิตโต้ของเราครับ พี่น้องครับ นี่ครับอยู่ในพื้นที่ทั้งเบิด2ไร่เศษๆครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งตอนนี้นะครับนี่เฮาก็ได้ทำการไถมาแล้ว2รอบครับพี่น้องครับนี่เบิ้งเนาะลักษณะของการไถ โดยการไถรอบแรกครับพี่น้องก็คือการไถหุดครับ รอบแรกไถหุดหรือว่าไถดะครับพี่น้องครับนี่เนาะตั้งแต่ฝนแรกตั้งแต่เดือนก่อนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่านี่ครับผมสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาครับ เราทำการไถอีกหนึ่งรอบนะครับ บ่แม่นไถหว่านนะครับพี่น้องครับเป็นการไถดะเป็นการไถพรวนอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อเสียดินมันนวลครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งพื้นที่ตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่เป็นพื้นที่ของพ่อยี่เขียวครับ ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเนาะส่วนที่ของเพิ่นนะครับ มีทั้งเบิดอยู่ประมาณ10ไร่ครับพี่น้องครับนี่อยู่ข้างๆกันนี่ให้พ่อพี่น้องพ้องไปได้เบิ่งกันนะครับ ผม ซึ่งตอนนี้เพิ่นทำการหว่านแล้วเด้ครับนี่ 2-3 มื้อที่ผ่านมานี่ครับผมนี่ ข้าวเจ้ามะลิ105นะครับหรือว่าข้าวเจ้าใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ทำการหว่านเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ที่สังเกตเห็นว่าเห็นบ่นี่พื้นที่นี่ เรียบปันยังว่าซั่นนะครับ ส่วนพื้นที่ของเฮานี่ครับผมนี่ เห็นบ่ครับนี่ บ่ทันได้เรียบปานใดนะครับ ซึ่งเป็นช่วงนะครับของการเตรียมแปลงอยู่เนาะเอาบัดนี้เฮาสิมีการปั่นในช่วงใดเฮาสิมีการหว่านในช่วงใดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับก็สิได้มาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันอีกเนาะสำหรับขั้นตอนวิธีการนะครับสำหรับแปลงสาธิตของเรานะครับ ข้าวเหนียวนาปีเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิตโต้นะครับเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับผม เอาครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่ตะเวนกระตกดินแล้วครับพี่น้องครับนี่ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอุ้ยบรรยากาศดีครับครับพี่น้องครับนี่ปาด